วิชาดูเส้นลายมือเป็นแนวปฏิบัติที่เกี่ยวข้องกับการศึกษาเส้น รูปร่าง และลักษณะอื่นๆของมือของบุคคลเพื่อตีความลักษณะนิสัย บุคลิกภาพ และเหตุการณ์ที่อาจเกิดขึ้นในอนาคต ในทางปฏิบัตินี้ เชื่อว่านิ้วมือมีความสำคัญบางอย่างในวิชาดูเส้นลายมือ เชื่อว่านิ้วทั้งห้ามีความสำคัญในการทำนายโชคลาภหรือโชคชะตาของบุคคล แต่สิ่งสำคัญคือต้องทราบว่านี่ไม่ใช่วิธีการพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์ และความแม่นยำขึ้นอยู่กับการตีความ การตีความนิ้วในวิชาดูเส้นลายมือมักขึ้นอยู่กับความเชื่อดั้งเดิมและวัฒนธรรม และอาจแตกต่างกันไปในแต่ละวัฒนธรรม นักอ่านลายมือบางคนเชื่อว่านิ้วแต่ละนิ้วแสดงถึงองค์ประกอบบางอย่าง และความสมดุลหรือการครอบงำขององค์ประกอบเหล่านี้สามารถให้ข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับอุปนิสัยและโชคชะตาของบุคคลได้ ตัวอย่างเช่น นิ้วหัวแม่มือเกี่ยวข้องกับธาตุไฟ ซึ่งแสดงถึงความหลงใหลความกล้าหาญและความมุ่งมั่นขณะที่นิ้วก้อยเกี่ยวข้องกับธาตุน้ำ ซึ่งแสดงถึงความสามารถในการปรับตัว การสื่อสารและสัญชาตญาณนอกจากองค์ประกอบต่างๆ แล้วเครื่องอ่านฝ่ามือบางรุ่นยังดูรูปร่างและความยาวของนิ้ว ตำแหน่งของเล็บและลักษณะอื่นๆของมือเพื่อทำนายอนาคตของบุคคล วิธีตีความนิ้วในวิชาดูเส้นลายมือ นิ้วหัวแม่มือ เชื่อว่านิ้วหัวแม่มือเป็นตัวแทนของความมุ่งมั่น แรงผลักดันและความมุ่งมั่นของบุคคลนิ้วหัวแม่มือที่แข็งแรงและตรงบ่งบอกถึงเจตจำนงที่แข็งแกร่ง ในขณะที่นิ้วหัวแม่มือที่อ่อนแอหรือนิ้วคดนิ้วงออาจบ่งบอกถึงการขาดโฟกัสหรือทิศทางในชีวิต นิ้วชี้ นิ้วชี้เกี่ยวข้องกับความเป็นผู้นำและความทะเยอทะยาน เชื่อกันว่านิ้วชี้ที่ยาวและตรงบ่งบอกถึงความทะเยอทะยานและความมั่นใจ ในขณะที่นิ้วชี้ที่สั้นหรือนิ้วคดอาจบ่งบอกถึงการขาดความภาคภูมิใจในตนเองหรือความอาย นิ้วกลาง คิดว่านิ้วกลางเป็นตัวแทนของความรับผิดชอบ การปฏิบัติจริงและความสมดุลนิ้วกลางที่ตรงและตรงอาจบ่งบอกถึงคนที่หัวแข็งและมีเหตุผล ในขณะที่นิ้วกลางที่อ่อนแอหรือนิ้วคดนิ้วงออาจบ่งบอกถึงคนที่มีปัญหาในการตัดสินใจหรือความรับผิดชอบ นิ้วนาง นิ้วนางเกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์ที่โรแมนติกและความคิดสร้างสรรค์ นิ้วนางที่ยาวและตรงอาจบ่งบอกถึงคนที่โรแมนติกและมีความคิดสร้างสรรค์ ในขณะที่นิ้วนางที่สั้นหรือโค้งอาจบ่งบอกถึงปัญหาในความสัมพันธ์หรือการขาดความคิดสร้างสรรค์ นิ้วก้อย เชื่อว่านิ้วก้อยเป็นตัวแทนของทักษะการสื่อสารและสัญชาตญาณ นิ้วก้อยที่ยาวและตรงอาจบ่งบอกถึงคนที่สื่อสารได้ดีและมีสัญชาตญาณที่แข็งแกร่ง ในขณะที่นิ้วก้อยที่สั้นหรือคดอาจบ่งบอกถึงความยากลำบากในการแสดงตัวตนหรือการขาดสัญชาตญาณ สิ่งสำคัญคือต้องจำไว้ว่าการตีความเหล่านี้ไม่เป็นสากล และเครื่องอ่านลายมือที่แตกต่างกันอาจมีการตีความหรือความเชื่อที่แตกต่างกัน นอกจากนี้วิชาดูเส้นลายมือไม่ใช่วิธีการทำนายอนาคตที่ได้รับการพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์ และมักมีการถกเถียงถึงความแม่นยำ ดังนั้นจึงควรเข้าหาด้วยใจที่เปิดกว้าง